นี่คือ รถด่วน รถด่วนเขาเรียกว่ารถด่วน
ครับ พบกับช่องภูภูแอนมาขวัญครับ วันนี้ภูมาตลาดดอยแก้วครับบ้านทาดอยแก้วครับ
บ้านทาดอยแก้วครับ
ครั้งหนึ่งภูเคยมาแล้วรถรถจะจอดเต็มเลย แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดก็เลยไม่ ไม่ค่อยมีคนมา
เราเคยพามา
จะบางตานิดนึง
มาเที่ยวครั้งหนึ่งเนาะครั้ง
วันนี้ภูจะมาซื้ออ้อยกับด้วงกว่างครับ
อ่าเราเคยพามาแล้วนะคะ เราเคยพามาเที่ยวแล้วที่ตลาดบ้านทาเนี่ยมาซื้อของป่ามามีมีของป่ามีของแปลกๆอยู่ข้างในในข้างในตลาดนะเรามาหาดูกันแต่วันนี้ภูจะมาดู
เต็มเลย ใช่ อ้อยกับด้วงกวาง
อ้อยกับด้วงกว่างนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปได้ในเลย
ของแปลกที่นี่ครับ
ร้อนร้อน
เนาะ ร้อนตอนนี้ร้อนอ่ะ นี่ข้างหน้าข้างหน้าเขาจะมีจุดคัดกรอง ภูวัดอุณหภูมิก่อน ลูกจ๋าขวัญ อืม <laughs> อ่าแอลกอฮอล์มีไหม อ่าเราตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปข้างในกัน พี่ภู เดี๋ยวเราจะหาดู
อันนี้ลูกอะไรนะ
อ้อยนะ อ่า อันนี้คือ หมักน้อยนา อะไรนะ ลูกอะไรนะ
มานอแน่
อีกทีสิ
มานอแน่
น้อยนานะครับ นี่คือลูกน้อยนาเราซื้อส
แม่นั้นหนังอะไร
หนังควายลูก หนังควายเขาจะขายของ
หนูเห็นอันนั้น
ไหน
ใหญ่เลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันลูก อุ้ยมันม่วงภู มันม่วงนี่มีจะมีของขายข้างในเลยครับภูครับภูครับ อะไรเนี่ยอะไร หมู อันนี้คือหมูหมูป่าใช่ไหมคะ อ่าหมูป่า
ลูกอะ
หมูป่าแล้วอันนี้ฮกฮกฮกควาย รกคือรกรกวัวรกควายนะใช่ไหมเนาะเขาเรียกว่ารกวัวรกควาย ที่ที่เขาคลอดออกมา อันนี้คือฝักบัวใช่ไหม อ่าเนี่ยเขาขายของอุ้ยมีน้ำผึ้งด้วยลูกภูเห็นไหม
มันน่ากลัว
หนังควาย หนังควายจี
จี
หนังควายนะครับไปเรามาทางนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเข้าไปซอย
ไปดู ดูซิพี่ภูอุ้ยตัวต่อลูก ภูครับ ภูเห็นไหม อันนี้นี่จะเป็นรังผึ้ง
มันมีชีวิตอยู่ไหม
รังผึ้งตัวต่อ ตัวต่อ มันอันนี้มันตายแล้วลูก มันไม่มีชีวิตแล้วลูก
แมงดา
แมงดา โอ้ ขวัญเห็นไหมโอ้ให้น้องดู
น่ากลัว
ด้วงมะพร้าวแต่ด้วงด้วงที่อยู่ในในหน่อก็จะเป็นแบบนี้นะภูไม่เคยเห็นเป็นมันเป็นแบบเนี้ย
ผมไม่เคยเห็นไม่จับ
จับไหม จับได้ไหม จับไหมลูก
ไม่เอา
เห็ดเห็ด นู่นไงนู่นไง นั่นไงอ้อยเราเจออ้อยแล้วค่ะ
อย่ามา ล้างบาทสองห้างแม่นักเป็นนักเงา
นี่ไง
แม่คะ
บอ
จ้า
อยากทำ อยากทำเป็น
เอออยู่หันก็อยู่หลังบ้านนะ
ไม้และจะเกิด
เอ้าเมียใหม่เมีย
อยากทำเป็นไม้ไผ่
อ๋อ ไม้ไผ่
เมียมันขึ้น
เห็ดลูกเห็ดทางนั้นเลย
เอาอย่างเจ้า
อ้อยค่ะ ตรงนั้นคือกวางใช่ไหมคะ
ครับนี่ตัว
นี่มาเลย
นี่ไงลูก
ฮะ
นี่ไงครับ
มาดู กวางค่ะกวาง
เดี๋ยวเหรอ
อ่ามันนอนกินอ้อยอยู่ข้างล่างครับตีลังกาอยู่
อุ้ยลูก
อ๋อ
นอนไอ้ไหนนี่คือตัว นี่ราคา
อ๋อมีปัญหาตัววะ
อันนี้เขาจะสั้นหน่อยเขาจะขายตัวละสามสิบบาท
ตัวสามสิบสองตัวห้าสิบนะครับ
เขาสั้น
มันตัวนี้ของเขายาว
นี่ยี่สิบก็มี
เนี่ยเขาทรงเขาทรง เขาทรงจะเป็นกวางทรงหรือกวางแซม
กวางแซมค่ะ กวางสูงอยู่โน่น
อันนี้เขาเรียกว่าคือกวางแซมเขาเขาเขาจะสั้นหน่อย
อ่า
อืม โอ้ยลูกลูกสนใจมีคนสนใจ
อ้าว
เขายาวเขายาว
ขวัญอย่าเขย่าเขา อืม สนใจตัวไหน
นี่มันเขาเหมือน
หนูอยากได้ไหมหรือว่าหนูจะรอให้กวางของหนูออก หืม
อืม
ออกจากดักแด้ อันนี้ไปหาที่ในป่าเหรอคะ
ครับหาเอง
อืมไม่ไม่ได้เพาะเนาะ
ไม่ได้เพาะไม่ได้เพาะเนี่ยเนี่ยยังตัวเล็กๆกันยังมี ไปหามาได้
เขาบอกว่าเขาไปหา
หาเมื่อเช้าเนี่ย เห็นไหม
ภูภูดูสิลูก โอ้ อันนี้คือไปเก็บมาเหรอคะ
ไปเก็บมาเมื่อเช้านี่
ไปด้วยนาย
ข้างในข้างในนี่คือจะเป็นกวางจริงเนาะ โอ้โหหัวมาเยอะแยะจัง
กวางกี้
กวางกี่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกจ๋า มันมีกวางกวางที่เขาสวยๆไหมคะขอดูสักตัว
มีมันมีอยู่แต่ผมยังไม่ได้คัดออก <laughs> ยังไม่ได้แยกกันออก
อ๋อยังไม่ได้แยก
ครับ
เขาไปหามานะครู
เพราะมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ต้องแยกออกไปทีหนึ่ง
อันนี้ถ้าอันนี้คือกวางกวางซงไหม
ครับอันนี้ใหญ่ตัวใหญ่อยู่ ประมาณร่วง
มาด้วยนาย
ร่วงราคามันจะ
ตัวนี้
อู้อู้อู้ร่วงแล้วเดี๋ยวขาเขาอุ้ยดูหนู
จ้า
ถ้าเป็นแบบนี้ตัวกี่บาทคะ
เป็นนี่ก็ประมาณ ประมาณแปดสิบบาท
ตัวละแปดสิบบาท
ครับ
เห็นไหม
ถ้าเป็นช่วงนี้ยังยังดีถ้าเป็นช่วงก่อนๆอ่ะจะแพง
จะแพงใช่ไหมตอนนี้มันเริ่มออกเยอะแล้วใช่ไหมคะ
มันไม่เพราะช่วงนี้มันไม่บ่อนมันยังไม่เปิดกันไง
อ๋อ
ถ้าถ้าบ่อนเปิดเหมือนอย่างไอ้ที่ตอนที่ว่าไม่ไม่ไม่มีโควิดอ่ะตัวนั้นเป็นร้อยห้าสิบบางทีก็สามสามร้อยก็มี
เขาเอาไปชนกันใช่ไหมคะอ๋อ
ครับใช่ใช่
ช่วงนี้เขาจะมีโควิดบ่อนบ่อนเขาปิดเขาบอกเขาเรียกว่าบ่อนเหรอ พี่เขาเรียกว่าบ่อนเหรอเขาเรียกว่าเขาก็เรียกว่าบ่อนเหรอเหมือนบ่อนไก่นี่เหรอ
บอล ครับครับ
อ๋อ
บอลกวางบอลไก่
อ๋อ ขวัญหลบหน่อยลูก
ตัวนี้ฉันชอบตัวนี้
อ่าโอเค
อยากเอาตัวนี้
เอาตัวนี้ของขวัญ เขามันเล็กไปไหม
แม่สีตัวนี้แม่ให้เลือกให้หน่อยสีตัวนี้
ให้แม่เลือกเหรอ
ตัวนี้จะเขายาวหน่อยก็ราคาก็เพิ่มมาเป็นห้าสิบบาท
ได้ไหม อ่าตัวนี้ ตัวนี้เขายาวเห็นไหม
ฉันชอบตัวนี้ อยากเอาตัวนี้ขอดู
อ๋อ
มันใหญ่ไป ปัญญาเอาตัวนี้
เอาเป็นพ่อพันธุ์ของหนูได้นะ
ถ้าเป็นถ้าทำเป็นเขาเราไปเพาะพ่อพันธุ์เนี่ยเขาต้องเน้น ตัวใหญ่แล้วก็เขายาว
ตัวใหญ่
จะตัวนี้แม่
มาเจ้าตัวนี้ พี่ภูเลือกสิได้หรือยัง อ่ะ
จะถือเอง
เอง เอง อ้าวจับไปเลย
โอเค เดี๋ยวลูกไปจ่ายตังค์แป๊บนึง
เออที่
มันคือเห็ดอะไรคะขายาวๆเนี่ย
เป็นเห็ดโคน เห็ดโคนปวกอ่ะ
เห็ดโคน
จะมีหลายชนิดอย่างขายาวก็มีอย่างเป็น
มันหนูเคยเห็นแต่บานๆค่ะ
เป็นใบขาสั้นก็มี ครับเป็นบานอย่าง
หนูเคยเห็น
อย่างไอ้เท้าใหญ่ๆก็มี
อ่า
มันมีหลายอย่าง
แม่มาดู
เดี๋ยวค่ะ
แต่ตัวนี้จะหวาน
อ่า ครับ นี่ค่ะ คือเห็ดโคนนะคะ อืมจานละร้อยดิ
แม่ภูเจอปลา
คือเห็ด ครับอะไรอุ้ยเห็ดสีเหลือง
แม่ ภู
อันนั้นเป็นเห็ดขมิ้น
เห็ดขมิ้นลูก อันนี้ก็เห็ดสีแดง
เป็นเห็ดแดง
อันนี้เห็ด เห็ดลม เห็ดลม
เพียงพอได้ไหม
ได้ได้ไป
แม่
หนูเจออะไร
ภูเจอปลาที่ตัวเล็กแต่ก็ แต่ภูเจอปลาชนิดตัวเล็กแต่มันไม่เล็ก
ปลาตัวเล็กแต่มันไม่เล็กคือปลาอะไร
ปลาหมอ
อู้ ปลาหมอเหรอ ตัวใหญ่ยักษ์มาก จะเท่าปลานิล
สิบบาทฮะ
จะเท่าปลานิลนะเนี่ย
ปลาย่างกองละร้อย
อืม กูจะกินไหม กูอยากกินไหม
ฉี่มันเต็มแพงเพิร์
ป่าโอเคลูกไปเดี๋ยวไปหาพ่อ ปลาหมอตัวใหญ่มาก ร้านค้าบางร้านก็ยังจะไม่เปิดนะคะ หรือว่าเขาปิด ไม่เปิด
ตัวใหญ่แต่ราคาถูก
นะนี่เป็นร้านขายอาหาร ขายกับข้าวนะคะ หิวก็แวะซื้อกลับบ้าน ตรงนี้ก็จะมี รังผึ้ง ผึ้ง ผึ้งปิ้งเหรอไข่ผึ้งรังผึ้งนะคะเนี่ย
เอาไหม
จิ้งหรีดภู
แม่เอาไหม
จิ้งหรีด
แม่เอา
อุ้ย รถด่วนรถด่วน
โอ้ยเหมือนหนอนนกอ่ะ
อันนี้หนอนไหมตัวไหม
แม่จริงแม่ ปูแต่เอาไปนึ่งไหม
อยากกินเหรอ น่าจะสุกแล้วมั้งลูกเขาทำให้สุกสุกละ
อยากเอาอันนี้ที่ปูเอาอันนี้อันนั้นอันใหญ่เลยนะ
เอออย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวตกแต่ จะเอาเหรอจะกินไหม
มันกินหมดไหมอ่ะ
เอาเอาถุงเล็กได้แล้วลูก จะกินใช่ไหมครับ
อันนี้ปลาจ่อม
ครับ
ผี
เอาไหนดูซิครูโชว์หน่อยครูเอาอะไร
ก้ามปู
ก้ามปู ก้ามปูนึ่งกินได้เลยใช่ไหมคะ
เหมือน
อ่ะปล่อยมือลูก
ขวัญก่อนนี้
อ้าวพี่ภูครับ
นี่ปลาอะไรนะ ที่แม่ทำให้ นี่ปลาอะไรนะที่กินแล้วมันอร่อยอร่อยนั่น
ปลากระดี
จริงอ่ะ
ครูควันอย่าจับเลยไม่ใช่มันอีกอย่างหนึ่งนะนี่คือไข่
อันนี้คืออะไรด้านใน อันนี้ตากแห้งแล้วใช่ไหม
ปลากระตีกระดีแต่เดียวนี่คือปลา ปลานี่ไงปลาอันนี้คือปลานิลใช่ไหมคะ ปลานิลลูก ปลาแดดเดียว เขาเรียกว่าปลาแดดเดียวโอ้โหดูหน่อไม้สิ ถุงยี่สิบคิดดูสิ ฝั่งนี้ก็มี เต็มเลย
แน่นอน
ครับโอ้โห ใหญ่มากดูหน่อดิ
แม่ปูนะ
มีปูตัวเป็นๆเลย ขอหนีบมือหนูไหม
ไม่มีวัน
อยู่ในถุงปะ
มันอยู่ในถุงมันหนีไม่ได้
กูจะเอาอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรเอ่ยพ่อเจอตัวอะไร นี่ไงภูด้วงมะพร้าวอีกแล้ว ขอโทษค่ะ
โอ้ยแต่พริกก็อร่อยครับ
อ่ะไหนๆแม่ขอดูหน่อย โอ้ย
ไม่เอา
มันอ้วนอย่างนี้เลยเหรอ จับได้ไหมคะ
จับได้ครับ
มันกินมะพร้าวเหรอคะ
ครับกินมะพร้าวนะครับ
มันจะไม่กัดเราใช่ไหม
ไม่กัดครับวางนี้ไม่กัด
น่ากลัวไม่เอา
นิ่มๆครับ
ขวัญจับไหม
ไม่
ขวัญกลัว
ไม่ไม่ นี่นี่ก็เป็นลวกแล้วครับเป็นพริก
นี่สุกแล้ว
สุกแล้วครับ อันนี้เอาไปทอดต่อปิ้งได้เลยครับ
อืม
น้องขวัญถือด้วยดีๆน้องขวัญถืออ้อยดีไหม อะไรอ่ะ
อะไรขวัญเจออะไร
อยากกิน
ขวัญ ขวัญ ขวัญเจออะไรไปดูซิ
น้องขวัญถือแบบนี้ได้ไหม ไม่เอาขวัญ
ไปเลยไปเลยหนูอยาก
ไม่ถือ
หนูเจออะไร ขวัญเจอ ขวัญเจอนี่ไง อ้าวขวัญเจออะไร จะเอาอะไร นั่น เดี๋ยวพี่ภู
อ่ะอันนี้
เอาวันนี้ไหนแม่ขอดู ดู ว้าวของพี่ภูเป็นรูปอะไรนะครับ
เป็ด เป็ด
ของพี่ภูเป็นเป็ดน้อย
ขอดูหน่อย
นี่ลูกจ๋า อ้าวถือครับ พี่ภูหนูเจออะไรอีก
ของทอด
ของทอดนี่ เราเจอนี่ค่ะ จิ้งหรีดทอด
มันตัวใหญ่
อันนี้คือจิ้งหรีดทอด อันนี้คือ ตัวไหม ตัวไหมทอดพร้อมกินได้เลย และนี่เป็น
แม่
จิ้งหรีดตัวเล็ก ถุงกี่บาทครับ
สาวบาทเจ้า
ถุงละสามบาทเจ้า
นะบีบ
อันนี้อ่ารถด่วน มีรถด่วนรถด่วน
มันเป็นยังไงอ่ะ
รถด่วนจะชิมไหม จะกินไหม กล้าชิมไหม
ควัน
ชิมไหม พี่ภูเอาไหม
ควันเล็กเลยชิมหนึ่งคำนะ
ชิมเหรอ
แม่ควันเล็กตัว
ขอชิมหนึ่งตัวได้ไหม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวให้หยิบเลยเหรอ
เจ้า
อ๋อตัวเล็กๆอ่ะ
นะ เดี๋ยว พี่ภูจะชิมนะคะตอนนี้ อันหนึ่งตัวหนึ่งตัวตัวเล็ก
ตัวเล็ก
หยิบแล้วหยิบอ่าโอเคไหนโชว์ดูสิ
มันเป็นยังไงอ่ะ
นี่คือ รถด่วน รถด่วนเขาเรียกว่ารถด่วนอ่ะชิม อืมยังไง
มันจืดอ่ะ
เขายังไม่ได้ปรุงให้เราหรือเปล่าเป็นทอดเขาต้องใส่เครื่องปรุงหรือเปล่า
ไม่เอา
เป็นไงครับโอ้
ไม่รวมอร่อย
อร่อย <laughs> อร่อยตอนนี้พอจะแล้วนี่มีจิ้งหรีดตัวเล็กหนึ่ง
จิ้งหรีดทูไม่เอาทูไม่ชิม
ภูจะจะกินไหม
จิ้งหรีดไม่เอา
กินนี่ไหม ตัวใหม่จะเอารถด่วน เอา
รสด่วนปรุงยังอ่ะ
อันนี้คือทานไม่ต้องปรุงรสอะไรแล้ว
ค่ะทานได้เลยค่ะ
นะครูทานได้เลยก็รสชาติเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละ เอาไหมเอาถุง
ทานได้เลย
เอาถุงเล็กหนึ่งถุงค่ะ
เล็กเนาะ
มันต้องเค็มๆอีกนิดนึง
อ่า
ต้องเค็มอีกดิ
อืมติดเค็มเหรอ ชอบเค็ม
ต้องเค็ม ต้องเค็มอีกนิดแล้วแม่จะเอา
พอแล้ว ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ทานเค็มเราจะทำรสชาติกลาง
อ่า อ่าเขาจะทำแบบนี้ลูก
ๆค่ะ แปดสิบบาทเจ้า
ทำไมมันตัวใหญ่จัง
อันนี้อันนี้คือ
หม่อนไหมอันนี้
อันนี้คือ จิกกุ่งไงภู
ที่กุ้งดิน
อันนี้คือแมงจิกกุ่งกับจิ้งหรีดคืออันเดียวกันจิกกุ่งที่หนูไปขุดมันอยู่ในดินอันนี้ที่ที่เรา
อันนี้เลี้ยง
อันนี้ที่เราเลี้ยงไงคือตรงเนี้ยที่เราเลี้ยง
แค่เด้ง
คือสดิ้งใช่ลูก
อืม
สดิ้งสดิ้ง
เจ้า ตอนยี่สิบค่ะขอบคุณเจ้า
อย่าทะเลาะกัน คุณพ่ออยู่ไหน อันนี้พ่ออยู่ไหน เป็นไง ชิมรสด่วนแล้ว
อร่อย
เดี๋ยวไปกลับไปกินต่อที่บ้าน นะป่ะ พี่พี่ภูเดี๋ยวแม่เจอนี่ เป็นหนามเต็มเลยนะคะ เขาเรียกว่า ขอโทษค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อะไรนะ
ผักหนาม ผักหนาม
มะระเหรอ
ไม่ใช่มะระลูก ที่เขานึ่งจิ้มกับน้ำพริกกระเจี๊ยบลูก ลูกกระเจี๊ยบ มะระมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ ป่ะ
ปูนึ่ง
ป่ะพี่หนูไป ไปจนสุดทางเหรอ หนูจะไปไหนอีก
ไปหาพ่อ
ไปดูอะไรอีก นี่ไง อุ้ย ภูหนู หนูนา อุ้ย มีอะไรอี
ใหญ่มาก
อย่าจิ้มลูก อีเห็นกระรอก
กระดาษเหรอ
พี่ภู เห็นไหมอะไร เต่าน้อย
เหมือนเต่าญี่ปุ่นเลย
ไม่ ไม่เหมือน
เหมือนไก่เรากัดเราอ่ะ
อันนี้
ทำไมมันเป็นแบบนี้อ๋อกระรอกเมื่อกี้พี่ว่าเป็นกระจอกกระจอก
ผู้อ่านไปเลยนะ
กระจอกแม่ดูสิคะปู
ปูค่ะ ขาปูขาปูออกมา เขียดนะคะตรงนี้ เขียด อือหือ เขียดตรงนี้เป็นเขียด ตรงนี้ อันนี้เป็นของทอด ตอนนี้เป็นของทอด
มันปูออก
มันปู ปูอ่อง ปูอ่อง ไม่รู้จะเอาอะไรอีก อุ้ยแม่เจอเห็ดไอ้นี่อีกแล้ว
เห็ดโคนก็เจ้า
เห็ดขายาว เห็ด เห็ดโคน
เห็ดโคนจ้า
เห็ดโคน ตรงนี้เป็นผัก
เอาไว้ไปเล่นข้างนอกได้ด้วย
ได้ค่ะ ไปเล่นข้างนอกค่ะ ป่ะ ตอนนี้เป็นขายต้นไม้แล้ว หนูจะเอาอะไรอีก
พี่เป้า
ปลาสดผลไม้ผักผลไม้มีลอตเตอรี่ด้วยฝั่งโน้น
ทำบุญใส่บาตรกับเณรน้อยนะโม
ปลา
เพื่อร่วมทำบุญก้าน้ำก้าไฟ วัดทาดอยแก้วของเฮาเนอ
อ้าพี่เราเคยเห็นพี่เจอแต่หมากินอันนี้อ่ะมันจะเปาะแปะจะต้องแกะตรงข้างหน้าก่อนอยากลองชิมอ่ะ
หืม หืม เราต้องไปแช่ แช่ตู้เย็นก่อนลูก
อันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมขวัญเป็นแบบ
เราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนลูกจ๋า
มันเป็นถ้วย
นะอันเนี้ยต้องแช่แข็งก่อน
อันนี้กินได้เลยเพราะว่ามันเป็นวุ้นแล้ว
ต้องแช่เย็นจะอร่อย
อันนี้
อ่ะโอเค โอเค โอเค
อันนี้
จ้ะ ครูหนูรู้จักไหมเนี่ยคืออะไร
เห็ดเหรอ
เห็ดอะไร
ไม่รู้เห็ด ขอถือหน่อย
เห็ดหูหนู
ขอถือ ไม่เหมือนหูหนูเหรอ
ครับ เขาเรียกว่าเห็ดหูหนู
ขอถือหน่อย
นี่
ขอถือนิดนึง
รีบไปรีบไป
ขอถือนิดนึง
อ่า ขวัญจะช่วยแม่ถือ ไป ช่วยกันถือ โอ้ผักสดๆเลยนะคะนะ อือหือ นี่คือต้นอะไรเนี่ย ใบอะไรเอ่ย ใบใหญ่มาก ใบยี่หร่า ใบยี่หร่า ใหญ่มาก
ดีเหรอเราอยู่บ้านอยู่
เขา เขาคือตัว
นอเผาก็มีเนอะ
นอเผา
เผาก็มี อย่างดีเจ้าล่อมเมายานางกะ น้อยนาย
ถั่ว
เนื้อค่ะแอปคนเน่า
ถั่วเน่า ถั่วเน่าปิ้ง
ลำนะเจ้าละอ่อนก็กินได้ถุงละเศร้าสามถุงห้าสิบ เป็นทำของน้ำจ้าเป็นวันน้อยนาก็มี
ชิมไหม พี่ภูชิมไหม
เขาทำอูดเขาก็กินกันเหรอ
ผักกูดลูกนี่
ไปแกงไปจอไปย้ำพัดน้ำมันหอยได้
เนี่ยเราต้องเก็บในป่า ในป่าลูก เราต้องไปเก็บในป่า
แม่ฟังใส่ในนี้
อะไรใส่อ่ะได้ค่ะลูกจ้ะ
เปล่า
ไป ปิดจมูกด้วย ปิดจมูกด้วย
วันนี้พ่ออยู่ไหนแล้วเนี่ย
พ่ออยู่ไหนแล้วเนี่ย ตามหาพ่อก่อน มีถั่วนึ่งด้วย ถั่วต้ม
แม่ครับ
ถั่วต้ม ถั่วต้ม ระวังล้มนะคะ เจอตรงนี้
อันนี้ร้านต้นไม้
มีร้านต้นไม้อยู่ตรงนี้อีก
แล้วมันมีด้านนอกที่เป็นร้าน
ร้านขายต้นไม้นะคะ
อ๋อที่เรามาดูใช่ไหมตรงนี้
ขายเสื้อผ้าด้วย นี่
อ๋อที่เรามาดูตรงนี้ใช่ไหม
สุดทางแล้วค่ะ ใช่ ผู้คน ผู้คนก็ค่อนข้างบางตานะคะ คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
มีหมูป่ามีชิ้นฟาร์มมีหกเกิด
ถ้าคนได้บัฟฟี่
ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ ผู้คนก็จะบางตาหน่อย แต่ก็ยังมีคนมาเรื่อยๆนะคะ ที่ครูซื้อของ
ถ้าเจอสีไหน
นะ ดูน้องสิ
ไหว
น่าหนูไป
เดี๋ยวเราไปดูด้านนอก
ครูจะไปดูอะไรอีก
มันมีต้นไม้ร้านขายต้นไม้อยู่
ครูจะไปดูต้นไม้ ฝั่งไหนลูก
ข้างหลังอีก
ไป ครูอยากไปดูร้านต้นไม้ แป๊บหนึ่งไป
แล้วมันมีร้านอาหารด้วย
ร้านอาหารเหรอ
อยากไปกับแม่
ครูครูหาของกินนะ อืม ร้านนี้แม่ค้าสวยนะคะ แม่ค้าสวย ขายของ พี่ภูหนูจะไปดูอะไร
ต้นไม้
ดูต้นอะไรอ่ะ ไปเร็ว พี่ภูอยากดูต้นไม้ เร็วเร็ว ชนนะลูกชน ว้าว ของกิน อาหารการกิน มีหลายอย่างเลยนะคะ ของแปลกๆ ต้นไม้สวยๆ พี่ภูอยากได้ต้นอะไรอ่ะ
แม่ขายต้นด่าง
มันไม่ใช่ต้นด่าง ขวัญระวังลูก ร้านต้นไม้นะ ร้านนี้เปิด นี่ ร้านตรงนี้ก็ปิด นี่ก็คนเขาไม่ค่อยมาดูสิ โล่งเชียว ที่ว่าที่จอดรถว่างเต็มเลย ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ
แม่นี่คือต้นไม้งานศพ เอาขวัญ
ขวัญมาลูก ดอกคุณนายตื่นสายสวยเชียว มีดอกไม้ต้นไม้เยอะแยะเลย
เต็มเลย อันนี้พามาดู
เป็นเป็นไง มาพามาชม ถ้าใครอยากสนใจต้น
ก็มาได
อ่าต้นไม้ก็มาฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง
้มีมีหลายสายพันธุ์
ใช่
แต่แต่ส่วนมากจะเป็นกล้วยด่าง
มีหลายแบบหลายให้เลือก นะครับ
เออ
โอ้ พี่ภูเป็นไงวันนี้เรา มาเที่ยวตลาด คนค่อนข้างบางตาเนาะ
สนุกด
คีนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ตอนนั้นแออัดมาก
นะ เพราะเป็นช่วงโควิดนะช่วงนี้นะ
โควิดเราต้องป้องกันตัว
ใช่ ต้องเป็นระยะห่าง ต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ
บ่อยๆ ใส่ผ้าปิดจมูกด้วย
ไปไหนก็ต้องใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ นะ
และก็อย่าลืมนะคุณจะเจลแอลกอฮอล์ด้วย
ครับ
แล้วสำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องมาพูดมาขวัญด้วยบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้ย
ได้ป๊อปอีกกลับบ้านคนละอันด้วย
ได้ภาพอีกมาร้านของแปลกได้
ได้ครับ
ได้กวางกวางหนูด้วย
ใช่
ไป
กลับบ้านบ๊ายบายพี่
บ๊ายบาย
เสร็จแล้ว